รายการต่อไปเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ท่องละไปทั่วเมืองไทย ไปอย่างคนมั่นใจ ได้รู้ได้เห็นมากมายท่องเที่ยวทั่วไทยไปกันนายเกษตร ท่องละไปทั่วเมืองไทย ไปอย่างคนมั่นใจ ได้รู้ได้เห็นมากมายท่องเที่ยวทั่วไทยไปกันนายเกษตร
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันครับเช่นเคยในรายการท่องไปกับนายเกษตรนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหคุณผู้ชมตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาจังหวัดนครราชสีมาและหลายๆจังหวัดนั้นเกิดประสบปัญหาน้ำท่วมครับมีพายุเขาบอกว่าน้องนารีมาเยือนไทยแต่ตอนนี้ก็น้องนารีจากไปแล้วครับก็ต้องมาช่วยกันครับและก็ให้กำลังใจกับเกษตรกรและประชาชนที่ประสบปัญหาน้ำท่วมครับแต่ว่าน้ำท่วมนั้นก็ไม่ต้องบางคนอาจจะประสบปัญหามากบางคนประสบปัญหาน้อยเราก็ต้องมาช่วยเหลือซึ่งกันและกันใครที่ประสบปัญหาน้อยก็ไปช่วยคนที่ประสบปัญหามากนะครับแต่มาในคราวนี้นะครับมาสู่ในเรื่องราวของรายการท่องไปกับนายเกษตรอาจจะเป็นอีกวิกฤตหนึ่งอีกช่องทางหนึ่งสำหรับคนหรือเกษตรกรที่อยู่ในที่ราบลุ่มเป็นที่น้ำขังฝนตกมาเมื่อไหร่น้ำท่วมทุกทีเลยเนี่ยคราวนี้เนี่ยจะพาไปดูแล้วคุณผู้ชมดูนะว่าเราจะแก้วิกฤตให้เป็นโอกาสได้อย่างไรผมก็เลยได้โทรไป โทรศัพท์ไปหาท่านประมงจังหวัดนครราชสีมานะครับท่านบอกว่านี่เลยผู้ที่ประสบปัญหาน้ำท่วมนะครับเรามีวิกฤตแก้วิกฤตให้เป็นโอกาสได้แต่ท่านประมงไม่ยอมบอกผมว่าจะแก้ได้อย่างไรท่านบอกว่าเราต้องมาค้นหาหน้าใต้กอไผ่ท่านบอกว่ามีอะไรในกอไผ่ให้เราและคุณผู้ชมไปตามดูครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมจะต้องไปค้นหาท่านประมงก่อนสงสัยท่านประมงคงจะอยู่ใต้ต้นไผ่หรือกอไผ่จุดใดจุดหนึ่งละครับเดี๋ยวตามผมไปดูว่าท่านประมงนั้นจะมีอะไรให้เราดูว่าอยู่ใต้ต้นไผ่ใต้กอไผ่นั้นจะมีอะไรแล้วที่สำคัญคือ เกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ราบลุ่มหรือในพื้นที่ที่น้ำท่วมขังเนี่ยจะแก้วิกฤตให้เป็นโอกาสได้อย่างไรตามผมมาเลยครับ
I can say. I love you twice as much tomorrow. Oh, love you more than I can say.
โอ้คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็เดินลุยน้ำมาหากอไผ่มาหาท่านประมงแกบอกว่ารอผมอยู่ใต้ต้นไผ่คุณผู้ชมเดินมาปกติพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเอ่อจะเป็นที่น้ำขังทุกปีที่มีฝนตกน้ำก็จะท่วมตลอดแล้วประมงบอกว่านี่แหละมันเป็นโอกาสของคนที่มีวิกฤต <laughs> ปะโอกาสของคนที่มีวิกฤตไปหาประมงดีกว่าเราจะได้ไขข้อข้องใจว่าแก้วิกฤตให้เป็นโอกาสของคนที่มีวิกฤตแล้วจะได้โอกาสอย่างไร <laughs> ไปหาท่านประมงให้เจอกันก่อนครับ
Oh, yeah, yeah. I'll miss you every single day. Why must my life be filled with sorrow? Love you more than I can say. Oh, don't you know I need you so?
คุณผู้ชมครับผมแอบเห็นท่านประมงแล้วครับแกนั่งเล่นอยู่ใต้กอไผ่ครับ <laughs> นั่งลูบหัวเจ้ากบเลยครับ <laughs> มาทักทายท่านประมงก่อนครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ท่านประมงขออนุญาตนะครับวันนี้ตะลุยมาถึงที่แล้วก็ให้ผมมาตามหาท่านอยู่ใต้ใต้กอไผ่
ครับ
<laughs> วันนี้ที่ท่านบอกผมว่าท่านประมงโทรเราโทรคุยกันบอกว่าเนี่ยจะให้นายเกษตรมาดูว่าใต้ใต้กอไผ่นั้นมีอะไรเออแล้วบอกว่าใต้กอไผ่นั้น
มีอะไรในกอไผ่
เออมีอะไรในกอไผ่แล้วก็ในกอไผ่นั้นสามารถแก้วิกฤตให้เป็นโอกาสสำหรับเกษตรกรหรือชาวบ้านที่อยู่ในที่ราบลุ่มที่น้ำท่วมขังด้วยครับท่านประมง
<laughs> ครับ
มีอะไรวันนี้ฮะมีอะไรฮะ
คือพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับมีน้ำขัง
อืม ครับ
หรือบริเวณไหนที่มีน้ำน้อยนะครับ
อ่า
โดยเฉพาะพื้นที่บริเวณที่มีน้ำขังเนี่ย
ครับ
ในวิกฤตย่อมมีโอกาส
อืม
มีการเกษตรหลายอย่างที่ว่าพึ่งพากันได้ โดยที่ว่าเกษตรกรไม่ต้องเดือดร้อน
ครับ
นั่นก็คือควรที่จะได้มีการเกษตรผสมผสาน
ฮะ
ก็คือเอ่อเลี้ยงกบใต้กอไผ่
อือฮึ
ปุ๋ยที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะได้เป็นอาหารให้กับกอไผ่
โอ้
แล้วก็ในน้ำก็เลี้ยงปลาดุก
โอ้
เป็นการพึ่งพากัน
ในน้ำที่อยู่ระหว่างร่องไผ่เนี่ย
นะครับ เลี้ยงปลาดุก
เลี้ยงปลาดุกได้อีก
แล้วบนบนบก
อ่า
ล้อมด้วยมุ้งสีเขียวเนี่ย
ครับ
ก็เลี้ยงกบ
อืม
กบก็จะอยู่อย่างมีความสุข
อืม
ไม่อัตคัด
อืม
อยู่แล้วมีความร่มร่มเย็นจากกอไผ่
อ่า อืม
ทำให้ในเรื่องของสุขอภิบาลสัตว์เนี่ยดีมากเลย
อืม โอ้โหครับอย่างอย่างตอนนี้เนี่ยนะโคราชเราเนี่ยและอีกหลายๆจังหวัดประสบปัญหาในเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยบางที่ก็ท่วมซ้ำซากท่วมซ้ำซากทำนาก็ไม่ได้ทำนี่ก็ไม่ได้ปลูกต้นไผ่ไปเลย
ปลูกต้นไผ่ไผ่ชอบน้ำ
ไผ่ก็ชอบน้ำอยู่แล้ว แล้วก็ขุดร่องหน่อยเลยถ้าน้ำมาก็เก็บน้ำอยู่ในร่องแล้วเอาปลาดุกปล่อยเข้าไปใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็ซื้อกบมาเลี้ยงปลาดุกกับกบอยู่ด้วยกันได้เหรอฮะ
อยู่ด้วยกันได้
เออ
แล้วกบก็ เอ่อลอกคราบหรือกบบางตัวตายไปก็เป็นอาหารให้กับปลาดุก
ครับ อืม
นะครับ
โอ้โห
ที่สำคัญก็คือเป็นการพึ่งพากัน
ครับ
ก็โตกันมาตั้งแต่เล็กๆก็ก็อยู่ด้วยกันได้
อือฮึ แล้วไอ้ระยะอายุเวลาการเลี้ยงก็ไล่เลี่ยกันด้วย สามเดือนสี่เดือนใกล้เคียงกันเลย
อายุสามเดือน ครับ
จับขายได้ด้วย
ครับ
โอ้โห ท่านประมง
กบจนตอนนี้ก็ราคาขายปลีกก็ร้อยกว่าบาท
โอ้โห
ร้อยยี่สิบถึงร้อยสี่สิบบาทได้ราคา
กบกบได้ราคานะ กบได้ราคานะจริงๆแล้วกบนาเนี่ยก็ค่อนข้างจะหายากอยู่แล้ว
ครับ
แต่กบเนี่ยเป็นเป็นที่ได้รับที่นิยม
ครับเป็นกบลูกผสม
นะฮะ เออ ได้รับที่นิยมของคนไทย คนไทยชอบกินกบอยู่แล้ว
ครับ
เขาบอกว่าคนเลี้ยงเนี่ยถ้าไม่ได้กลิ่นหอมๆเนี่ยก็จะไม่กล้ากินฮะ แต่ถ้าได้กลิ่นหอมเมื่อไหร่ปุ๊บ
<laughs>
<laughs> ไม่เหลือแล้ว
เห็นน่ารักอย่างนี้นะครับไม่กล้ากินหรอก
เออ เออแล้วเมื่อกี้เห็นน้ำประมงนั่งลูบหัวได้ง่ายขนาดนั้นเลย
ครับคุณครับคุณ
โอ้โห เดี๋ยวผมขออนุญาตก่อนนะคุณผู้ชมก่อนที่เราจะไปดูว่ากบสายพันธุ์อะไรเขาเลี้ยงกันแบบไหน
ครับครับ
ผมขอจับกบโชว์ก่อนครับน้ำประมงครับจับ เฮ้ย จับง่ายขนาดนี้เลยเหรอครับ
<laughs> จับง่ายครับ
โอ้โห
<laughs> อ่า
โอ้โห เดี๋ยวเขาจับยังไงฮะ
อ่าครับครับตัวตัวนี้ครับคุ้นกว่า
ตัวนี้คุณกว่าจับอย่างนี้ใช่ไหมท่านประมงครับ
ครับอืม ครับ
โอ้
อ่า
นี่นี่นี่ฮะ
ไม่เป็นอันตราย <laughs> ครับ
โอ้โห กบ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 พวกนี้เขาเขาเลี้ยงง่ายไม่ยุ่งยากใช่ไหมฮะ
ครับไม่ยุ่งยาก
กบสายพันธุ์เนี่ย
เป็นสายพันธุ์ลูกผสม
อ๋อเขา
ซึ่ง
ขนาดน้ำท่วมเขาไม่หนีไปไหนนะ
ไม่หนีไปไหนคุ้นคุ้นเคยกับสถานที่
อืม อืม
ครับ
เหมือนเหมือนว่าเขาเคยได้อยู่ได้กินอยู่แถวนี้เขาก็จะไม่หนีไปไหนเพราะบางคนก็บอกอุ้ยเลี้ยงกบเดี๋ยวกบหนีกบกระโดด ก็ไม่ได้ไปไหนอะนะฮะ
ครับ
เออ
ก็ที่กักขังก็เนี่ยลงทุนลงทุนเฉพาะมุ้งเขียวเนี่ยก็แค่สามร้อยบาท
ครับ เออ
ในในพื้นที่ประมาณหนึ่งงาน
เออครับเนี่ยอย่าง
นะครับ แล้วก็ด้านด้านบนก็เป็นร่มไผ่กอไผ่
เป็นต้นไผ่ไปอืมอย่างจุดเนี้ยเป็นจุดที่น้ำท่วมเนี่ยที่เราเดินมาเนี่ยเราลุยน้ำท่วมมานะฮะลุยน้ำมาเนี่ยปลาก็ยังอยู่ในบ่อเหมือนเดิมกบก็ยังอยู่ตรงนี้ มีกบบางตัวหลุดออกไปก็ไม่ไปไหนเขาก็
ไม่ไปไหน
ก็อยู่ไอ้ตรงข้างนอกอยู่ตรงเนี้ยเมื่อกี้เราก็เห็นกันไม่ได้ไปไหนนะฮะท่านประมงครับ
<laughs> ครับครับ
แล้วเกษตรกรที่เลี้ยงนี่เนี่ยโอ้โหเขาฉลาดมากนะฮะเขาปรึกษาท่านประมงแล้วก็เอาความคิดมารวมกันแล้วก็มาเลี้ยงกันแบบนี้
ครับ ครับ
แบบดีกว่าปล่อยพื้นที่ทิ้งไว้แล้วก็ไม่ทำอะไรนะฮะท่านประมงครับ
ครับ
อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกพรำพรำกบมันก็ร้องงึมงำระงมไปทั่วท้องนา ฝนตกที่ไรคิดถึงควันใจของข้าแม่ดอกสโนบ้านนาน้องเคยเรียกข้าพอดอกสะดาว
มาในช่วงนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกับเกษตรกรนะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมได้เห็นหน้าเนี่ยอาจจะนึกได้เลยว่าเป็นใครนั่นก็คือพี่หม่ำปลาหมอ
อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็
<laughs> จากเมื่อก่อนที่เลี้ยงปลาหมอแล้วผมกับท่านประมงเนี่ยได้มาดูพี่หม่ำเลี้ยงปลาหมอนะฮะแล้วท่านประมงก็ได้ให้แง่คิดกับพี่หม่ำแล้วพี่หม่ำก็เลยต่อยอดออกมาเป็นแบบนี้ฮะแบบนี้เลยฮะเดี๋ยวเรามาสวัสดีทักทายกับพี่หม่ำกันก่อนครับสวัสดีครับพี่หม่ำครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้
ครับ
วันนี้ท่านประมง
สวัสดีครับ
ท่านประมงก็พามา
ครับผม
พามาหาพี่หม่ำอีก
ครับผม
บอกว่าแนะนำอะไรพี่หม่ำเนี่ยไม่เคยแนะนำแล้วสูญหาย <laughs> พี่หม่ำทำตามตลอด
ครับ
โอ้โหเป็นคนชอบศึกษาด้วยพี่หม่ำนะ
ครับผมครับ
คือคือไม่บอกว่าพอได้รับแง่คิดอะไรมาเนี่ยจะไม่ทิ้งขว้างเลยก็ถ้ามีเวลาก็จะทำต่อ
เรียนรู้สิ่งใกล้ตัว
ครับ
โอ้เรียนรู้เรียนรู้อย่างเมื่อก่อนเลี้ยงแค่ปลาหมออย่างเดียว
ครับ ครับ
ปลาหมอตอนนี้รายได้ยังยังดีอยู่ไหมพี่หม่ำ
ก็ยังยังรายได้ดีอยู่ครับแล้วก็ อ่าน้ำท่วมนี่ก็ยังกินอาหารปกติครับแล้วก็
มันไม่หนีไปไหนบ่ครับ
ไม่ไม่หนีครับ
นี่อย่างมาตอนนี้เนี่ยช่วงพายุปลายในพายุนาลีแล้วพื้นที่อ่าเลี้ยงปลาหมอพี่หม่ำน้ำก็ท่วม
ครับ
แต่ปลาหมอไม่ไปไหนอ่ะ
ครับมันไปแป๊บเดียวครับเวลาให้อาหารมันก็กลับมาเหมือนเดิมอะครับ
เอ้า มันเชื่องขนาดนั้นเลยล่ะ
ครับผม <laughs> ครับผม
คือโดยนิสัยธรรมชาติของปลาที่ไหนมันมีอาหารมันก็จะอยู่ตรงนั้น
ใช่ครับ
มันก็คงไม่ไปหลุดลงไปในคลองในอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
โอ้โหปัจจุบันนี้ก็รายได้ยังคงที่อยู่ปลาหมอก็ราคาก็ไม่ตกไปไหน
ใช่ครับใช่ครับ ครับผม
เพราะความต้องการเยอะใช่ไหมครับ
ครับครับผมครับ
อ่ะมาคราวนี้วันนั้นน้ำประมงก็แนะนำบอกว่าพื้นที่ตรงนี้มันลุ่มมันเป็นที่น้ำขังใช่ไหมพี่น่าจะเลี้ยงปลาดุกหรือกบใช่ไหมพี่หม่ำ
ครับ
พี่หม่ำอ่ะพอวันนั้นอ่าท่านประมงแนะนำมาพี่หม่ำคิดยังไงทำไมถึงมาเลือกใต้ต้นไผ่ตรงนี้ในการเลี้ยงฮะ
เอ่อคือที่ที่เลือกใต้ต้นไผ่นะครับเพราะว่าเรามองว่าถ้าถ้าเราทำอะไรสักอย่างแต่ได้ประโยชน์เอื้อต่อกันหมดนี่มันจะเป็นผลดีใช่ไหมครับ
อืม อือหือ
ก็คือพอเลี้ยงกบใต้กอไผ่กบก็ไม่ร้อนนะครับอ่าแล้วก็ก็เอาปลาดุกมามาอยู่ในบ่อเดียวกันกับกบเพื่อที่จะให้กินเมือกกบนะครับ
ครับ อืม
ส่วนน้ำของกบเนี่ยก็ ลดกอไผ่ครับก็จะเกิดหน่ออย่างดีเป็นปุ๋ยธรรมชาติอย่างดีใช่ค้รับ
โอ
แต่ถ้ามันไม่พอจริงๆ ถ้าถ้าเมือกของพวกนี้มันมันไม่พอจริงๆ เราก็สามารถที่จะเอาลงให้ปลาหมอกินได้อีกทางหนึ่งด้วยครับใช่ครับมันมันได้ประโยชน์ตั้งสี่ทางอะนะ
โอ้ โอ้โห
ครับ
คือปลาหมอเราก็ลดลดอาหารลงไปได้อีก
ครับ
แทนที่เราจะต้องมาหนักในเรื่องของอาหารกระสอบอาหารปุ๋ยอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ครับ ครับ
เราก็เอานี่แหละจากตรงเนี้ยจากกบจากปลาหมอไอ้ปลาดุกเนี่ย
ครับ
ไปไปให้ปลาหมอกินได้
ใช่ครับก็คือ เวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำนี่ก็คือเอาน้ำใส่แล้วก็ให้มันไหลลงบ่อปลาปลาหมอเลยมาปลาหมอก็มากินเมือกพวกนี้ด้วยอะครับ
อือฮึ โอ้ปลาหมอ โอ้โหคือเป็นการเอ่อบำบัดน้ำไปในตัวแล้วก็
ใช่ใช่ครับ
อ่าเป็นอาหาร
ครับ
อ่าเอื้ออาเอื้อซึ่งกันและกันนะฮะ
ใช่ใช่ครับ
ใบไผ่ตกลงมาในน้ำเนี่ยมันก็เป็นปุ๋ยเป็นอาหารได้ย่อยสลายได้ใช่ไหมกบมันก็ไปกินตรงนั้นได้
ใช่ใช่ใช่ครับผม ใช่ใช่ครับครับผม
ถูกไหมฮะคราวนี้ทำไมพี่หม่ำถึงเลือกเป็นไผ่กิมซุง
อ่าไผ่กิมซุงนี่มันมีมันมีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับว่าเป็นเป็นหน่อไม้ที่ที่ที่มีหน่อใหญ่นะครับหน่อใหญ่แล้วก็อ่า
อืม ค่ะ
คือมีมีคนบอกว่ามันมันสามารถที่จะไอคนที่เป็นเป็นโรคเกาต์เนี่ยทานหน่อไม้ได้
ครับ
แล้วมันก็เป็นจริงอย่างนั้นจริงๆครับเพราะว่าลองทดลองให้คนหลายคนลองทานดูแล้วมัน
อืม โอ้โห
รวมถึงประมงจังหวัดด้วยนะ
มัน
อ๋อ
ครับรวมถึงประมงจังหวัดก็ลองลองแล้วครับลองแล้ว
เหรอฮะท่าน ท่านประมงอ่าเป็นเป็น
เป็นกรด กรดยูริก
กรดยูริกคือโรคง่ายๆโรคเกาต์นะฮะ
เกา
ครับ
คือจะกินไก่ก็ลำบากกินหน่อไม้ก็ค่อนข้างจะปวด
ครับ
คราวนี้ท่านประมงลองกินกิมซุงดูเป็นยังไงฮะ
ไม่ปวดครับ
เอาจริงฮะ
ครับ
โอ้โหเออใช่ฮะแต่แต่แต่มีมีนักวิชาการนักวิชาการเขาบอกว่าไผ่กิมซุงเนี่ยกรดยูริกมันน้อยใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วกินแล้วก็จะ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 คนที่เป็นโรคเกาต์เนี่ยเขาจะกินได้
ครับ
เออ
แล้วก็อย่างบางท่านนี่ไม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 ่ชอบกินหน่อไม้อะเนาะ
อืม
แต่ว่าพอเอาไปต้มใส่กับกระดูกหมูเนี่ยก็เป็นอาหารรสชาติอย่างดีเลยใช่ครับ
อร่อยเลย
ครับ
แต่มีผมไม่แน่ใจว่าโรคเกาต์อันนี้กินได้ป่ะฮะเการักตัวเอง <laughs> ไอ้นี่พูดเองชงเองกันเลย ทันไหมพี่หม่ำทันอยู่นะ
ทันครับทันครับ
ทันนะ เออหน่อไม้นี่อร่อยนะพี่หม่ำเอาไปต้มใส่กระดูก
ครับ ครับ
อ่ากระดูกหมูอ่อนๆอย่างอร่อยเลยนะฮะ
ครับ
ต้องต้องบอกปลาดุกเขาได้
แล้วก็
อืม
อ่าวันก่อนนี้แบบมีพอดีมีมีเอ่อคนที่เข้ามาเยี่ยมฟาร์มเนี่ยเขาลองผัด ผัดใส่กับไอ้พวก เอ่อ นกกันเนาะ
อืม
ก็ผัดโดยที่ไม่ต้องต้มไม่ต้องอะไรเลยผัดคั่วใส่แล้วก็กินได้เลยโอ้มันก็ยังอร่อย
ใส่หน่อไม้เหรอฮะ
ครับอร่อยมากครับ
ไผ่กิมซุงนี่อร่อยขนาดนั้นเลยนะฮะ
ใช่ใช่ครับยังอร่อยครับ
อืมอืมเอาละนี่คือไผ่กิมซุงแล้วต่อไปคือกบเอากบสายพันธุ์อะไรมาเลี้ยงในนี้แล้วปลาดุกเป็นปลาดุกพันธุ์ไหนชนิดไหนฮะ
อ่าปลาดุกนี่เป็นเป็นปลาดุกอ่าบิ๊กอุยนะครับปลาดุกบิ๊กอุยก็เป็นปลาที่โตไวนะครับก็ก็ทีแรกก็กะว่าเอาเลี้ยงไว้สักสี่พันตัวไว้
อืม อ๋อ อือฮึ
ไว้ต้อนรับพรรคพวกนะอ่ากบกบก็ไว้ต้อนรับพรรคพวกเหมือนกันนะครับนะ
อ่า <laughs> อ่าอ่า
ก็กบนี่เป็นกบอ่าสามสายนะครับก็คือเป็นกบอ่าพันธุ์สีนวลผสมบูฟ็อกนะครับ
ครับ สีนวลผสมกับ blue fox
ครับ
โอ้โหมันจะได้ความใหญ่ของ blue fox
ใช่ใช่ครับ
แล้วสี
สีก็
เป็นของสีนวลเป็นเป็นสีของสายพันธุ์เขา
เป็นอ่า ครับสีเหลืองน่ารับประทานนะครับไม่ไม่ออกดำนะครับ
อือหือ อือหือ
อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกพรำพรำกบมันก็ร้องงึมงำระงมไปทั่ว ท้องนา ฝนต บที่ไรคิดถึงควันใจ ของข้า แม่ดอกสโนบ้านนาน้องเคยเรียกข้าพ่อดอกสะดาว อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกโปรยโปรยหัวใจพี่ร้องโอ้ยโอ้ยคิดถึง
แม่เจอไหมแม่ โอ้ยทำไมโลกนี้อ่ะลูก ฮะ ซองสีน้ำตาลอ่ะ เจอไหม เอออันนี้เลยแม่ ไปก่อนนะแม่ เมย์ หืม อย่ากลับดึกนะลูก
เคยคิดไหมว่าพ่อแม่จะเสียใจแค่ไหนที่ลูกสูบบุหรี่
บุหรี่เลิกยาก แต่เลิกได้
นั่นน่ะพ่อเราก็เป็นหมออย่างนั้นน่ะพ่อเราชอบซ่อมรถพ่อเราเล่าให้ฟังว่าบางทีก็ว่ายน้ำทั้งวันเลยพ่อเธอเป็นนักกีฬาเหรออืมพ่อเรารักษาคนไม่สบายได้ด้วยเหมือนพ่อเราดิสอนหนังสือด้วยอ๋อเป็นครูบางทีก็ตื่นเช้าไปกับหลวงพ่อเป็นเด็กวัดบางทีก็เกี่ยวข้าวไปชาวนาทำขนมแล้วก็ พ่อเธอทำอะไรกันแน่เนี่ย นั่นไงพ่อเรา
หลายคนถามผมว่า ในแต่ละวันนั้นผมทำอะไรบ้าง ผมไม่ทราบว่าจะเล่าถึงหน้าที่ของเราได้ครบถ้วนหรือเปล่า ผมรู้เพียงแต่ว่า ผมและทหารไทยทุกนายทั่วประเทศ พร้อมที่จะทำทุกอย่าง เดินทางไปทุกแห่ง เพื่อที่จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เพราะเราคือ ทหารของประชาชน
ลาไปทั่วเมืองไทย ไปอย่างคนมั่นใจ ได้รู้ได้เห็นมากมายท่องเที่ยวทั่วไทยไปกันนายเกษตร
อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกพรำพรำกบมันก็ร้องงึมงำระงมไปทั่ว ท้องนา ฝนตกที่ไรคิดถึงควันใจของข้า แม่ดอกสโนบ้านนาน้องเคยเรียกข้าพอดอกสะดาว อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกโปรยโปรยหัวใจพี่ร้องโอ้ยโอ้ย
โอ้โหโตวันโตคืนเด้อ
คิดถึงแม่ดอก
<laughs> นี่ลูกหัวกบได้เลย
กามชาว
ครับ
พี่หม่ำโอ้กบพี่หม่ำเลี้ยงเชื่อง
ครับ ครับ
คือคือมันอยู่ในธรรมชาติแบบนี้เราดูแลดีเนี่ยเขาก็จะไม่ไปไหนหรอก
ใช่ครับ
เขาก็อยู่เล่นกับเราอย่างนี้
ครับ
นะฮะอ่ะเรามาพูดถึงนี้ว่าพี่หม่ำอ่ามีการบริหารจัดการยังไงต่อยอดแนวคิดท่านประมง ในการที่พี่หม่ำเอาสวนไผ่อย่างเงี้ยไผ่กิมซุงกบปลาดุกเนี่ยมาอยู่ในพื้นที่เดียวกันเนี่ยพี่หม่ำฮะ
ครับ ก็คือจริงๆอ่าผมผมก็ขุดบ่อบ่อละประมาณสักสองเมตรครึ่งคูณสองเมตรครึ่งเนาะแต่ว่าที่บ่อก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ว่าขนาดมันจะเท่ากันหมดก็คือเอาตรงที่พื้นที่ที่กอไผ่ที่มันไม่เกิดก็เลยขุด
อือหือ อ๋อระหว่างร่องไผ่อะนะฮะ
ใช่ครับที่มันไม่ได้มันไม่เกิดตรงช่องกลางนี่ก็เลยเพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ก็เลยขุดเป็นบ่อเป็นบ่อไปนะครับเนาะ
อ่า
ครับอ่าเพื่อที่จะให้กอไผ่ที่มันอยู่ข้างๆนี่ได้รับน้ำอย่างเต็มที่เลยนะครับรับน้ำเต็มที่แล้วก็กบเนี่ยก็จะไม่ร้อนนะครับก็จะไม่ร้อนเนาะ
อ่าอ่า ครับ อือหือ
ปลาดุกปลาที่อยู่ข้างข้างข้างใต้นี่ก็ก็ไม่ร้อนเหมือนกันนะครับก็จะจะสามารถพึ่งพาอะไรกันได้ได้
อ่าฮะ โอ้โห
ได้ได้โดยโดยสะดวกนะครับ
คือเดิมทีพื้นที่ตรงนี้เนี่ยถ้าเอาความเป็นจริงตรงนี้น้ำจะท่วมตลอด
ครับ
ฝนตกมาก็จะท่วมท่วมขัง
ครับ
พี่หม่ำก็ขุดเลย
ครับ
ขุดร่องเลยท่านประมงบอกให้ลองเลี้ยงอะไรใต้ต้นไผ่ดูก็ขุด
ครับ
แล้วให้มันน้ำมันมันขังอยู่ในในในร่องไผ่ตรงนี้
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็เอาปลาดุกมาปล่อย
ครับ
ในพื้นที่ของพี่หม่ำพื้นที่ตรงนี้ที่พี่หม่ำทดทดลองเลี้ยงดูเนี่ยใหญ่แค่ไหนแล้วเอาปลาดุกมาปล่อยกี่ตัวกบกี่ตัวครับ
อ่าจริงๆผมอ่าเลี้ยงปลาดุกในบ่อกลางบ่อเดียวนะครับสี่พันตัวนะครับ
ฮะ อ่า
อ่าสี่พันตัวแล้วก็กบนี่ก็หนึ่งหมื่นตัว
อ่าฮะ อ่าฮะโอ้โห
แต่ว่าพอถึงระยะเวลาหนึ่งแต่ก่อนกั้นนี่มันไม่กั้นแล้วมันรู้สึกมันไม่โต
อ่า
เออก็เลยปล่อยให้ยาวไปหากันก็คือ
อ๋อให้กบกับปลาดุกกระโดดหากันได้
ใช่ใช่ครับก็คือมันก็อยากไปบ่อไหนก็ก็ก็แล้วแต่นะ
<laughs> เออเออ
เออเวลามันก็ว่าอยากไปบ่อไหนก็แล้วแต่ที่เขาจะไปเนาะทีนี้ไอ้สิ่งที่ทำเนี่ยพอทำปุ๊บเนี่ยหน่อไม้ตรงนี้ที่มันไม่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 มีความอุดมสมบูรณ์นะเป็นหน่อเหลืองๆเป็นกอเหลืองๆนะเดี๋ยวนี้มันจะเริ่มเขียวอย่างเห็นได้ชัดนะครับชัดเจืนมากนะครับ
เออ อือฮึ เขียวอ ม ฮะ
ครับซึ่งอ่ากอไผ่นี้เองเนี่ยเขาจะให้เหลือลำไว้สักสามลำ
อ่า
อ่านะแต่ว่าพอดีก็คิดว่าต้องเหลือลำไว้เยอะเพราะว่าจะเอาเอากิ่งนี้เพื่อที่จะตอนเป็นเป็นสายพันธุ์เป็นพันธุ์ให้กับคนคนคนที่มาเยี่ยมเยียนฟาร์มนะครับเอาไปปลูกต่อซึ่งผมในความคิดผมว่าถ้าคนนี้มีพื้นที่เนี่ยลองเอาไปปลูกสักสองกิ่ง
ฮะ อ๋อขยายพันธุ์ต่อ อ่า อ๋อ อืม
ก็สามารถที่จะเลี้ยงครอบครัวได้แล้วเนาะ
ใช่ใช่อย่างนี้นี่หน่อไม้นี่โอ้โหขึ้นแบบแบบดูดูคือคือเรามองดูออกดูว่าต้นไม้ที่มันสมบูรณ์เนี่ยความสง่าความอะไรของเขาโดยธรรมชาติเขาเนี่ยจะสวยงามมากๆดูหน่อแต่ละหน่อเนี่ยใหญ่ๆลำแบบ
นะครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ก็
โอ้โห
สังเกตดูอ่าหน่อเดิมมันนะครับกอเดิมมันจะเหลืองนะครับ
อ่าฮะ ครับผม
แล้วก็กอใหม่มันจะเขียวขึ้นมานะครับ
อ่าฮะ อ
จะเขียวขึ้นืมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
ม เออก็คือคือมันมันได้ธาตุอาหารที่ดีสารอาหารที่ดีนะฮะก็เป็นความสมบูรณ์
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
จากพื้นที่เป็นน้ำขังนะฮะเอาไผ่มาปลูกเอากบมาปล่อยนี่ก็โอ้โหอย่างนี้อย่างนี้เกษตรกรก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยไม่ได้ยุ่งยากเลย
ครับ ครับ ทำทำได้ง่าย ๆ ครับ อ่ามุ้งเขียวนี่ก็ไม่ได้ทำอะไรมากก็เอากลางๆไปแล้วก็ดินดินกดทับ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 ไว้ก็พอแล้วครับ
เออ อือฮึ ตอนพี่พี่หม่ำให้อาหารกบกับอาหารปลาดุกในเวลาเดียวกันเลย
ใช่ครับก็คือ
ชนิดเดียวกันเลย
ชนิดเดียวกันครับ มันกินมันเหลือก็ช่างมันไม่เป็นไร
ปล่อยไปเลย
ปล่อยไปเลยครับ
โอ้ก็เพราะแต่ถ้าเราเลี้ยงในบ่อปูนบ่ออะไรที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยจะต้องอุ้ยต้องควบดูนะอาหารห้ามเหลือนะต้องถ่ายเทน้ำ
ใช่ครับน้ำมันจะเน่าเสียเร็วครับ
เออ
แต่อันนี้ก็คือเน่าเสีย
เออ
มันก็ไม่ไม่ได้อะไร เพราะว่ากอไผ่ก็มีตัวดูดซับตัวซึมซับไปอยู่แล้วนะ
อ่า แล้วถ้าเกิดถึงเวลาจะถ่ายเทน้ำเราก็เปลี่ยนจากนี้ลงไปบ่อปลาหมอ
ลงไปบ่อปลาหมอครับ
แล้วก็น้ำใหม่เข้ามาในนี้
ครับ ใช่ครับน้ำใหม่ก็เอาจากโน่นก็คือใส่บ่อบ่อบ่อกลางนะครับ
โอ้โห
มันก็จะไหลลงมาบ่อปลาหมอเนาะปลาหมอก็จะมารอดักกินตรงนี้นะครับเนาะ
อือฮึ เออ อืมเห็นพี่หม่ำบอกว่าอะไรนะกบมันกินอะไรของปลาหมอปลาดุกนะฮะ
อ่าปลาดุกปลาดุกนี้จะกินเมือกของของของกบนะครับ
หรืออะไรที่มันกินกัน อ๋อปลาดุกกินเมือกของกบอ่าเมือกเมือกเมือกเป็นยังไง
ครับ
<laughs> อ่า
กบนี่ปกติมันจะมีเมือกเนาะมันจะมีเมือกเนาะ
นี่นี่นี่ อ่าเหมือนเหมือนเป็นคราบอะไรประมาณนี้นะฮะ
แต่ว่าถ้าถ้าถ้ามันลอยอยู่อย่างเงี้ย มันลอยอยู่นี่ปลาดุกก็จะมาตอดมามากัดกินเล่นๆนะนะ
ฮะ อ๋อคือทำความสะอาดให้
ใช่ใช่
ไม่เป็นไรใช่ไหมฮะ
ใช่ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร
โอ้ซึ่งซึ่งโดยธรรมชาติเนี่ยกบกับปลาดุกเนี่ยเขาอยู่ในนากันอยู่แล้ว
ใช่ครับก็เขาก็
ใช่ไหมฮะเออ โอ้โหอย่างนี้คุณผู้ชมครับเป็นว่าคุณผู้ชมถ้าเรามีที่ทางฮะเราไม่รู้จะทำอะไรเนี่ยแล้วก็มี พี่หม่ำเลี้ยงกบกับปลาดุกแบบนี้เนี่ยจำเป็นต้องมีเวลาอยู่กับมันมากไหมฮะ
โอ้ไม่ละครับก็ ให้อาหารจริงๆ ถ้าถ้าไม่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 อันนี้จริงๆให้ให้ช่วงเย็นอย่างเดียวก็พอ
โอ้โห อือฮึ
แต่ว่าถ้าถ้าให้ดีก็ให้เช้าเย็นเนาะให้อะ
อืม
ถ้าเลี้ยงแบบนี้เนี่ยมันจะประหยัดต้นทุนมาก
อืม
เพราะว่าอาหารนี่ให้น้อยมากครับ
อ่า อ่า
ถือว่าประหยัดมากนั้นนะ
คือจริงๆแล้วมันก็หาเองกินเองโดยธรรมชาติได้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ดูแต่ละตัวเนี่ยโตมากๆเลยเนี่ยประมาณสองสามเดือนเนี่ยโตใหญ่แล้วเนี่ย
หมื่นตัวนี่ผมให้อาหารทั้งปลาดุกทั้งปลาดุกสี่พันตัวแล้วก็กบหมื่นตัวผมให้วันละสามกิโลเอง
โอ้
ซึ่งซึ่งมันมันน้อยนะครับถ้าถ้า
แต่ในในในเชิงความเป็นจริงในทางวิชาการหรือว่าในการเลี้ยงที่เป็นแบบธุรกิจจริงๆเนี่ย
ครับ
มากต้องให้อาหารมากกว่านี้อีก
ใช่ครับใช่
โอ้โหแต่ความอุดมสมบูรณ์ความใหญ่โตเท่ากับ
ครับ
อ่าเท่ากับการเลี้ยงอีกแบบอีกอีกอีก
ใช่ใช่ครับ
อีกที่เป็นเป็นธุรกิจใช่ไหมฮะ
ครับผมครับ
โอ้โห
อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกปรอยปรอยพี่ยังมาลงยืนคอยน้องจนพี่ปวดหัวใจ ฝนตกพรำพรำพี่ยิ่งระกำมองไม่พี่ต้องตากฝนทนหนาวใจ น้องจากพี่ไป เมื่อเดือนหกเออ
โอ้โหคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าเลี้ยงง่ายขายคล่องรายได้ดีมีเงินเก็บมีเงินเหลือใช้ครับที่นี่แหละครับเป็นตัวอย่างที่ดีๆให้กับเกษตรกรหรือประชาชนที่อยู่ในช่วงวิกฤตที่ในพื้นที่ที่ราบลุ่มพื้นที่ที่น้ำขังพื้นที่ที่น้ำไหลผ่านหรือพื้นที่ตรงไหนที่แบบว่าประสบปัญหาในเรื่องของน้ำท่วมทำไร่ทำนาไม่ได้มาดูที่นี่ฟาร์มแม่ศรีเป็นตัวอย่างครับจากแนวคิดของท่านประมงจังหวัดนครราชสีมา มา ให้กับพี่หม่ำพี่หม่ำก็ต่อยอดแนวคิดมาทดลองทำจนประสบความสำเร็จแล้วก็มีผลผลิตให้เห็นแล้ว
ครับ
มาท่านประมงครับอย่างนี้เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยน่าภาคภูมิใจนะฮะว่า แนวคิดของเราเนี่ยซึ่งมาบอกให้กับประมงอาสาอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไม่ได้ทิ้งขว้างก็ไปทำต่อจนประสบความสำเร็จอย่างนี้ท่านประมงครับ อยากให้ท่านประมงช่วยให้บอกให้กับเกษตรกรมาต่อยอดแนวคิดตรงนี้สานต่อแนวคิดตรงนี้แล้วก็ไปแก้วิกฤตของตัวเองให้เป็นโอกาสที่ดีไม่ให้ประสบปัญหาทุกครั้งที่เกิดน้ำท่วมฮะ
ครับ
อ่าฮะ
ก็จากการที่ เกษตรกรเนี่ย
ครับ
โดยผู้นำด้านการประมงของเราประมงอาสาเนี่ยได้
อืม
ประยุกต์การประกอบอาชีพโดยที่ว่าไม่ใช่เลี้ยงปลาอย่างเดียว
ฮะ
คือการเกษตรเชิงเดี่ยวนั้นเนี่ยจะประสบปัญหากับการตลาดมากมาย
อืม
ตอนนี้นโยบายของ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นโยบายของกรมประมง ก็ต้องการที่จะให้เกษตรกรนั้นเนี่ยได้วิเคราะห์ตนเองว่า พื้นที่ของตนเองนั้นเนี่ยมีความเหมาะสมด้านการเกษตรอะไรบ้าง
อืม ฮะ
และที่สำคัญเนี่ยจะต้องเป็นสินค้าที่ไม่มีปัญหาด้านการตลาด
อืม
คือสามารถที่จะหาตลาดในพื้นที่ในท้องถิ่นได้เอง
อืม
และที่สำคัญเนี่ยก็คือ เอ่อเป็นการเกษตรที่ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถที่จะพึ่งพากันได้
อืม
โดยที่เกษตรกรเนี่ยมีงานทำทั้งวัน
อืม
นะครับแล้วก็มีรายได้จากพืชจากสัตว์จากการประมง
อืม
มีรายได้ทุกวัน
ครับ
ก็จะเป็นวิธีการที่ ดำเนินชีวิตแบบพอเพียง
อืม
ประมงอาสาคือคุณ ณัฐวัฒน์บำเหน็จพันธ์เนี่ยก็จะได้ขยายผลส่วนนี้ให้กับทางพี่น้องเกษตรกรที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับซึ่งหลายรายสนใจเรื่องการเลี้ยงปลาหมอเนื่องจากทุนมีอยู่แล้ว
อืม อืม
นะครับตอนนี้การตลาดของเราเนี่ย ในพื้นที่โคราชเราเนี่ยพอกิน สามเดือนก็ต้องรออีกสามเดือน
อืม
ซึ่งเครือข่ายความร่วมมือเนี่ย ของโคราชเรานั้นเนี่ย การตลาดยังไม่เชื่อมโยงมีสินค้าไม่เพียงพอ
อ๋อครับ
นะครับเราก็ได้คุณณัฐวัฒน์บำเหน็จพันธ์นะครับในเรื่องของการ กระจายองค์ความรู้ตรงนี้สู่เกษตรกรรายอื่นและที่สำคัญก็คือ อยากให้เกษตรกรทุกคนเนี่ยทำการเกษตรแบบ ปลอดเคมีปลอดสารพิษอันตราย แล้วก็
อืม
มีรายได้แบบมั่นคงไม่เป็นหนี้เป็นสิน
อืม อืม
ขยายผลสู่รายอื่นต่อไปครับ
โอ้โหครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับถ้าเราทำแบบท่านประมงได้เนี่ยนะฮะสามอย่างเนี่ยกบ ไผ่อ่าปลาดุกเนี่ยขายได้ทั้งปีหน่อไม้เนี่ยขายได้หมดหน่อก็ขายลำมดลำก็ขายหน่อ
ขายเรา ครับ
<laughs> พี่หม่ำฮะ ทดลองเลี้ยงมาจนประสบความสำเร็จขนาดนี้แล้วเห็นแนวคิดของพี่หม่ำบอกว่าอยากจะให้กับเกษตรกรเพื่อนบ้านเราได้มาดูได้มาศึกษาเรียนรู้อ่ะตอนนี้พี่หม่ำเปิดโอกาสขนาดไหนให้กับเกษตรกรเข้ามาได้ชมได้มาศึกษาได้มาเรียนรู้ที่นี่ครับ
ครับก็ก็มาได้ทุกวันนะนะครับนะแต่ว่าก็โทรมามาก่อนก็ได้นะครับ
ฮะ
เพื่อความมั่นใจนะครับ เพราะว่าที่นี่ก็จะมีมีตัวอย่าง
อืม
ความสำเร็จให้ดู จับต้องได้นะครับเออนะครับ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นปลาหมอกบปลาดุกนะครับ แล้วก็ไผ่นะครับ เพราะว่าต่อไปนี่ไผ่ก็น่าจะจะ ขยายพันธุ์ไว้เพื่อแจกกับคนที่มาดูเพื่อที่สนใจที่จะเอาไปปลูกไปเลี้ยงนะครับ
คือ อืม อาจจะเป็นของที่อ่ะถ้าคุณมาแล้วก็มีไผ่ไปปลูกได้ไปแล้วได้โดยไม่ต้องเสียตังค์อ่ะนะครับก็ติดต่อพี่หม่ำมาได้เลยนะครับอ่ะนะครับตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็รายการของเราเนี่ยนะพยายามที่จะหาช่องทางดีๆหาแนวทางหารูปแบบดีๆที่จะมอบให้กับเกษตรกรนะครับซึ่งในครั้งนี้ผมเชื่อว่า
ใช่ครับ ครับ
บางพื้นที่นั้นเกิดวิกฤตเป็นอย่างมากแต่ถ้าดูรายการเทปนี้แล้วเราขอให้เทปนี้เนี่ยเป็นโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่วิกฤตวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านประมงจังหวัดเป็นอย่างมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ท่านผู้ช่วยบุญหลายขอบคุณครับแล้วก็พี่หม่ำครับ
สวัสดีครับ
ประมงอาสาของจังหวัดนครราชสีมาเป็นประมงที่อาสาที่เข้มแข็งมากๆท่านหนึ่งเลยนะครับท่านประมงครับ มีอะไรดีๆบอกพี่หม่ำไว้เลยนะครับผมว่าความคิดของท่านประมงไม่สูญหายอย่างแน่นอน <laughs> วันนี้ครับต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าจะพาไปที่ไหนนั้นและวันนี้พวกเราทั้งหมดเนี่ยก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรประชาชนที่อยู่ใน ช่วงวิกฤตที่น้ำท่วมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับสู้ต่อไปครับคนไทยไม่ทอดทิ้งกันอยู่แล้วครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกพรำพรำกบมันก็ร้องงึมงำระงมไปทั่ว ท้องนา ฝนตกที่ไรคิดถึงควันใจ ของข้า แม่ดอกสโน บ้านนาน้องเคยเรียกข้าพ่อดอกสะดาว อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกโปรยโปรยหัวใจพี่ร้องโอ้ยโอ้ยคิดถึงแม่ดอกการเช้า ฝนตกลงมา คิดถึงควันตา น้องเจ้าไม่เจอหน้าน้องแม่เงาหรือลืมรักเราเสียแล้วแก้วตา